กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็มาติดตาม มื้อนี้ก็พากันลุกแต่เช้าๆทุกคนนอนป่าสองคนกับบ่าวหำคนบ้านป่าทุกคนเลย ก็ถ้าบ่ม่อนก็บ่เห็นทุกคนว่าสิมาสมทบกันก็เลยบ่เห็นเฮาก็เลยนอนสองคน ไปหากิวหากินเมื่อวานนี่ก็มันอยู่ได้ไก่ป่าตัวหนึงทุกคนตื่นมาก็พากันขังหมู่เขาหนึ่งเขาทุกคน นะหนึ่งเขาทุกคน เฮาก็นึ่งข้าวแล้วก็สิไปยามกับดักทุกคนมื้อนี้นะบ้านนี้เฮาว่าสิลงยามก็บ่ได้ยามซั่นทุกคนเลย อ่ะ ถ้ารุ่นถ้าติดตามไปนำกันทุกคนไปติดตามเบิ่งนำกันนะว่าสิมานหรือบ่มานก็ รอเบิ่งนำกันนึ่งข้าวก็บ่ทันได้ ขึ้นดอกทุกคนเลยหม้อข้าวก็ยังบ่ทันได้ขึ้นบ่ทันได้สุกอยู่ ข้าวสุกแล้วเฮาก็สิ หากินข้าวกินน้ำแล้วครับพากันไปแล้วก็สิได้กลับบ้านทุกคนเลยว่าสิไปเฮ็ดกับดักต่อมื้อนี้ก็เลยบ่ได้เฮ็ดสำหรับ ฝนก็ตกอยู่บ่ยาทุกคนเอ้ยเราก็ช่วยเขาทุกคนสองคนหนึ่งเขาก็หลายทุกคนเลยกับเพื่อน้องม้าเนี่ยนะน้องม้าก็สามโตสามโตได้เนาะน้องม้าเนาะ ก็หลายดีทุกคนนะสิเกยเอาอีกก่อน สิกินข้าวทุกคนจะหน่อยพากันกินข้าวแล้วก็สิลงไปยามกับรักพุ่นแหละก็ได้กลับบ้านแล้วว่าสิได้เฮ็ดเพิ่มมื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดสำนอก ฝนบ่ยาทุกคนเลยมันเฮาก็ขุดคุม แห้วเฮาลำบากนะมันเหนียวทุกคนดินเหนียวนะ อ่ะทุกคนมากินข้าวกินข้าววันนี้ เฮาก็อุ่นของกินเรียบร้อยทุกคนเลยของกินเก่าขึ้นนี่นะมันก็เป็นก้อยไก่ทุกคนเลย กับต้มไก่แล้วก็แจ่วบ่าวหำคนมักแจ่วกินข้าวกับบ่าวหำคนมักแจ่วทุกคนเลย
ขาดบ่ได้
แล้วก็
บ้านนอกเฮา
กินแล้วเฮาก็สิพากันลงยามกับดักทุกคนเลย
บ้านนอกเฮาต้องกินแจ่ว
อาหารก็บ่หลายมื้อนี้ก็ มันมานแค่นี้ทุกคนเลยไปดุนไปเบิ่งนำกัน กินแต่เช้าครับ บ่ทันออกกำลังกายเนาะบ่ทันอยากเด้เนาะ กินข้าวเช้าโพดทุกคนเลย อ่ะเฮาก็กินข้าวแล้วแล้วทุกคนเลย ก็เกลือของม้านะ ตัวหนึงอยู่แจ้นะเฮาไปแล้วทุกคนสองตัวอิ่มแล้วนะกินข้าวเบิดแล้วยังแต่น้องม้าม้าขาวจะกินข้าวสาเนี่ยทุกคนนะม้าของนายพรานใหญ่เพิ่น ตัวนั้นกับตัวนี้ทุกคน แล้วก็ตัวแดงอยู่ในนะก็เป็นของชาวบ้านมาอยู่นำเฮาก็เกลือเขาเรียบร้อยทุกคนเลยเกลือเบิดสามตัวนะก็บ่ได้ไปนำดอกมื้อนี้ไปยามแห้วทุกคน ยามมันเหยียบแห้วก็ ขาดไปปลดนะมันบ่แม่นหมาเจ้าของนะยามมันคบมันอันนี้นะคันมันเหยียบแห้วมันนี่ก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปแล้วทุกคนเด้อบัดนี้เตรียมเอาเครื่องเอาของไปแล้ว ลงไปหายามกับดักก่อนทุกคนเด้อ ไป ไปลุ้นไปติดตามนำกันนะสิมานบ่ไปเบิ่งไปนำกันทุกคนเด้อ เฮาก็ว่าสิได้ไปยามว่านนี่ก็บ่ได้ไปทุกคนมาฮอดก็ค่ำแล้วนะก็เลยชวนกันกับบ่าวหำคนบ้านป่าแล้วพากันไปเลาะหาอาหารแลงทุกคนเลยก็มานอยู่นะได้ไก่ป่าตัวนึงทุกคนมาก้อยกินตกห่ำทุกคนเลยเปียกเลยคือนุ่งเครื่องเปียกอยู่เดี๋ยวนี้ก็หนาวฝนยังแย่ๆอยู่ทุกคนฝนตกแย่ๆอยู่เฮาก็ย่างขึ้นมาฮอดแต่ด่านนะทุกคนเลยมันก็โอ้เราก็ขึ้นเลาะขึ้นไปเรื่อยๆทุกคนยังอีกไกลนะก็สิไปพุ่นแหละไปหายามเบิ่งกับดักเฮาทุกคนอ่ะลุ้นไปนำกันทุกคนเบิ่งไปนำกันว่าสิได้สิหมานบ่มื้อนี้นะ <coughs> สภาพอากาศก็โอ้ทุกคนได้พุ่นน่ะมืดครึ้มคลืออยู่กำลังเห็นจอๆแสงออกมาจักหน่อยแสงตะเว็นทุกคนนะกำลังจ่อๆออกมาไปเอาก็ย่างต่อทุกคนเตาหินหินเป็นหอยทุกคนหอยเป็นหินย่างขึ้นไปเทิงทุกคนเลยย่างไปอีกบิดหน่วยผู้หน่วยนี้แล้วก็บิดหน่วยผู้หน่วยนี้แล้วก็ลงอีกทุกคนลงอีกหน่วยหนึ่งแล้วขึ้นอีกหน่วยหนึ่งลงอีกหน่วยหนึ่งทุกคนจะหอดกับดักเขานะสองหน่วยผู้ทุกคนเป็นสามหน่วยผู้นะตัวนี้เป็นผู้น้อยแถวขึ้นไปทุกคนเลยไปไปลุ้นไปติดตามเบิ่งนำกันทุกคนเลยไปลุ้นนำกันว่าพรานบุญสิหมานบ่มื้อนี้นะห่างไปวันที่หกทุกคนเป็นวันที่หกมื้อนี้นะที่เฮาบ่ได้ยามกับดักเฮาเฮาก็มาเพาะเครื่องของบ่ม่อนทุกคนเลยมาฮอดทับเก่าของบ่าวหำคนบ้านป่านะมาก็มาเห็นเปเห็นโดดทุกคนเลยเว้ากันบ่เข้าใจกันทุกคนเพราะว่าถ้าเฮานอนอยู่ลุ่มนะบ่าวม่อนมานอนพี่เอาแนวเลยมานอนพี่ผู้เดียว
โย
แล้วมานอนอยู่อยู่ทับลุ่ม
โยจูบหลังนี้นะสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
แล้วไปยาวทับอันนี้เลย
บ่ได้ไปเลย
โอ
ว่านนี่ฝนตก้มาฮอดก็ค่ำแล้วก็พากันไปหาลัดแดงเลยไก่ป่าตัวนึงว่านี่
แล้วแกป้าบ่โอ้ยวันนี้พอเขาจี้เนาะฝนตกวันนี้มายามไปเลย
เอ้อบ่าวหำ <laughs> บ่าวหำเพิ่นซอยว่านี่เลยตัวนึงพอได้มาก้อยกินแลงกันสองคนว่าโอ้ยท่าสมอยสมอยอยู่
ป้าหลาย
เฮาก็ลงไป <coughs> ยามกับหลักทุกคนเลยบ่ม่อนก็ว่าสิหาเลาะยิงแถวนี้นะเฮาลงไปกับบ่าวหำสองคนแล้วก็สิไปแยกกันอยู่วางเฮาป่งหมูมื้อนั้นนะทุกคนบางเฮาหามหมูมาแล้วก็แยกบ่าวหำก็ไปยามของบ่าวหำนะพรานบุญก็ไปของพรานบุญทุกคนเลยฮอดทางลงนะทุกคนเลยก็บ่าวหำเพิ่นก็ย่างก่อนนะฮอดทางลงนะเฮาก็สิไปพุ่นแหละฮอดไปเบิ่งกับดักทุกคนเลยเห็นแดดแน่ละมื้อนี้นะเพราะว่านี่ก็ตกเบิดมื้อเมื่อคืนนี่ก็เบิดคืนฝนก็ทุกคนเลยเปียกมาเยอะมายากเบิดละไปยากมายากไปไปลุ้นไปเบิ่งนำกันทุกคนเลยเบิ่งไปพร้อมๆกันว่าสิมันบ่นะกับดักเฮา ก็ย่างมาใกล้สมควรนะ ขึ้นลงผู้หน่วยนี้ก็ขึ้นอีกหน่วยหนึ่งทุกคนก็จังลงอีกจังพอกับดัก บอกว่าเม็ดกระดอกแดงทุกคน กระดอกแดงไปนะทุกคนมันออกจากกองไห้ทุกคนเลย บอกว่ามันเป็นยังไงนะ กระดอกแดงทุกคน มันมาเก็บเล็มเก็บมังไห้นะ มังไห้เบิดนะทุกคนเลย มังไห้แต่หัวนี่นะ ไม่เชิงทุกคนเดี๋ยวมัน มันไปเลยนะทุกคนมันไปทำไมนะ โดดลงมาเลยนะกระดอกแดงทุกคนเลย จากเฮาลัดกินยิ่งกระดอกกินนี่ทุกคน กับบ่าวห้ำก็ลัดไปนี่นะเฮาก็แยกกันอยู่นี่ทุกคนนะพันบุญก็ย่างไปต่อได้เลยทุกคน จนหอดกับรักพันบุญไปนะ ไปลุ้นน้ำกันทุกคนเลย ว่าสิมานหรือสิบ่มานก็ไปเบิ่งน้ำกันทุกคนเลย ก็ลงมาหอดห้วยแล้วทุกคนผ่านไปผู้หน่วยหนึงนะ แล้วก็ มาหอดบางเฮา ปงหมู <coughs> ว่างหมูไว้มือที่เฮาหาหมูมานะ ทับของชาวบ้านนะ เฮาก็ ลงไปพุ่นต่อทุกคนเลย นำไปพุ่นละไปไปทางลัดทุกคนบัดนี้นะสิไป เบิ่งกับดักเฮานะยังอีกบ่ไกลก็ฮอดกับดักเฮาไปไป <coughs> กลับออกมาทางเก่าทุกคน ก็ กลับออกมาทางเก่าก็มันก็บ่มีหนทางทุกคนเลย เฮาคิดว่ามีทางลัดนะบ่มีทางลัด ก็ได้หมุนออกมาทางเก่าทุกคน ไป ก็ย่างย่างไปตามทางที่เฮาเคยไปนะ จังเลยอวยลงบางกับดักลางดังแรกหรือว่าลางทำอิฐของเฮาทุกคนเลย พันบุญก็ย่างลงมาหอดห้วยทุกคนนะนะน้ำห้วย ก็มาแวะกินน้ำขึ้นขึ้นไปนิดน้อยหนึ่งก็เห็นกับดักเฮาดังทำอิฐทุกคน ไปไปลุ้นไปเบิ่งนำกันทุกคนนะ แขนผ่านไปทุกคน เฮาก็สิเลาะไปเรื่อยๆนะ เฮาก็สิบ่ได้ถ่ายให้ทุกท่านได้เบิ่งคู่ร่างนะเฮาก็แบบ เฮาสิเลาะเลาะเลาะไปแล้วก็ สี่หาล่างก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งเทื่อนึงทุกคนเลยทุกคนเลย เกิดหยังขึ้นกับร่างนี่วะ สำรวจเบิ่งห้วยกันทุกคนเลย โอ้ เกิดหยังขึ้นกับร่างนี่วะทุกคน ลั่นเลย กับดักเขาลั่นดังนี่ทุกคนเลย โอ้มันต่ำเลยเนาะ อยากบ่ทันทุกคนเลย กับดักต่ำโพดทุกคนเลย จะได้อยู่ขึ้นมาอีกได้เนี่ย เอากระหางใหม่ทุกคนเลย ล่างนี่ผิดพลาดทุกคน สงสัยมันเหยียบแล้วแบบ กับดักเขามันต่ำทุกคน มันดีดมาถึงอ้าวทางนั้นโคตรนะทุกคนเลย หาโคตรนะ ย่างมากอะฝนก็ตกเลยทุกคนนะ ย่างมาเรื่อยๆนะ ย่างโลโลละยามกับดักนะทุกคน หลังที่เดียวก็พลาดทุกคนมันเหยียบนะ เหยียบแล้วลั่นอันนั้นเฮามัน ขั้นเหี่ยวมันต่ำทุกคนเลย มันมันยากบ่ทันทุกคน อ๋อเสียดายเสียดายลุดลากไหมทุกคนอย่างทีเดียวทุกคนเลย มันเหยียบแล้วนะ กับดักเขาแบบมัน มันสั่นนะทุกคน ขันมันสั่น เสือกมันสั่นก็ว่าแม่นเสือกสั่นนะทุกคน มันยากบ่ทันทุกคนเลย มันแบบ มันต่ำโพดนะ มันแรงทวงมันบ่ บ่แห้งทุกคน ไปไปลุ้นตัวใหม่ทุกคนเลย ผ่านไปได้หาล่างทุกคน ผ่านล่างหนึ่งนะ ยังอีกประมาณ สิบปลายๆทุกคนสิบสามสิบสี่ล่างนะ พาไปลุ้นนำกันอยู่รุมนี่ก็มีอีกทุกคนล่างหนึ่งนะ แล้วก็เลาะไปเรื่อยๆแหวมันมีหลายทุกคนจะอยู่ต่อหน้าไปนะ ไปไปลุ้นนำกันทุกคนเลย ไปเบิ่งไปนำกันนะว่าสิมานหรือสิบ่มานทุกคน เฮาก็ ไปติดตามเบิ่งนำกันนะ ก็มันล่างในพรานบุญว่า อยากหาสิบหาสิบทุกคนถามผ่านนะ เพราะว่าล่างนี่มันอยู่ยุบทุกคนเอ้ย โอ้ยใบไม้ตกใส่ โอ้ยมันมันมาหลังน้ำหลังพรานบุญเฮ็ดกับดักมาทุกคน นะกับดักเขาอยู่ทุกคนเลย มันดีกับดักมาทุกคน มันลัดตัวนี้นะ นะพรานบุญเสียใหม่ถือบางทุกคนเลย ไม่ขังลัดไว้มันไปทางนั้น ด่างนี่ก็ สมอยทุกคน กลายไปเจ็ดด่างแล้วทุกคนเลย นะขันแหวนะ แล้วก็อยู่ทางนี้ด่างหนึ่งทุกคน ทางเขาสิไปนะอยู่ส่วนนี้ ก็โบราณตัวนี้ทุกคนเลย ไปไปดูอีกล่างไหม ไปทางนี้นะทุกคนรอรอไปเรื่อยๆนะ รอใจหัวทุกคนเลย คอยฟังไปเถื่อมาเถื่อโมมันถือทุกคน ยามเดือนเจ็ดทุกคนยังเก่าทุกคน ยังเก่าด่างนะไปลุ้นนำกันทุกคนเลย มาเจออาหารของหลีทุกคนเลย ร่างโตนะเขาก็หาแนวจูบบ่ทันได้ทุกคนมันไปต่อกลางคืนกลางเว้นนะต่อมันนอนกลางคืน ห้างใหญ่ทุกคนเลยใหญ่กว่ามื้อหนึ่งอีกทุกคน พุ่นนะ สำทังสีทุกคน ต่ำๆนึง ประมาณสามเมตรหาสี่เมตรทุกคนอยู่นี่นะ ใกล้ๆกับพรานบุญด้วย ประมาณสี่เมตรไหลทุกคนผ่านไปทุกคนแปดด่างนะ แปดก็ยังแปดยังเก้าด่างทุกคนยังแปดด่างนะ ไปไปดูน้ำกันอีกเหลือเจ็ดด่างทุกคน ไปดูน้ำกันนะ ยามมาเนี่ยก็ เก้าด่างสิบด่างทุกคนบ่เห็น บ่มันนะไปดูน้ำกัน ยังเจ็ดด่างทุกคนนะ ลุ้นๆเบิ่งนำกันทุกคน ไปเบิ่งนำกัน ว่ามันสิหมานหรือบ่หมานนะ มื้อนี้เฮามายามนะ เลาะมากะยังหกหลังทุกคนนะ สิได้ลุ้นนะ หมานบ่หมานกะไปเบิ่งนำกันทุกคน เฮามานี่ก็ใกล้ด่างบ่อนถืกหมูมื้อก่อนนะ ด่างถืกหมูมื้อก่อนตะนานทุกคน ไป ไปเบิ่งนำกัน ถืกหมูเฮาแนมเบิ่งทุกคน ยังคือเก่านะ ยังหาทุกคนบาดนี้ ไป ไปลุ้นนำกันอีกทุกคน เฮายืนอยู่หนึ่งทุกคนเลย ลิงหักไม้เทิง อ่าทุกคนเลย ต้นไม้ ลิง หมู่ลิงหลายทุกคนเลย ต้นอ่าทุกคน ว้าว เพาะหมู่ลิงหลายทุกคนเอ้ย ต้นอ่าลงนะ มันตื่นพรานบุญ เตะไม้หักทุกคน เหยียบไม้หักนะ แบบง่าไม้น้อยเข้า เข้าสายเกิบ แตะว่าของ ของ ของพรานบุญทุกคนเลย ง่าไม้เข้าสายเกิบพรานบุญ มาก็ได้ พรานบุญก็ย่างเซก็เหยียบไม้กระซ่าหลอกนะทุกคน หักโพะมันก็แล่น อ้อ ทุกคน เอื้อ เอื้อลง ไป พยายามกับดัก เกิดอีหยังขึ้นอีกแล้วทุกคน โอ้ย กับดักดันนี่ล่ะ อ้า ทุกคน เฮาเหยียบพลิกแล้ว หลังที่สองเลยทุกคนเลย โอ้ ตาย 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 หลังที่สองเลยทุกคน อ้า แป้นพลิกทุกคนเอ้ย มาแล้ว อ้า เกิดอีหยังขึ้นแบบนี้ แล้วทุกคน พลาดแล้ว พรานบุญสองด่างทุกคนเลย โอ้ย โอ้ย หลายมื้อแล้วทุกคน ไอ้ฝนห้ำเลย นี่นะ ฮอยเหยียบเป็นผง ป๊อด โตหมูใหญ่ทุกคนเลย เป็นผงอยู่พุ้นนะ ฝนห้ำแน่ คือจะสองสามมื้อเลยทุกคนเลย ฝนห้ำเมื่อวานนี้นะ ฝนเริ่มตกนะ โอ้ย พลาดหมูใหญ่แล้ว พรานบุญทุกคน โอ้ย เสียดายทุกคนเอ้ย พรานบุญพลาดหมูใหญ่อีกแล้ว เหยียบมันพลิกทุกคน นะ ไม้เกล็ดแห้วมันพลิกทุกคน พลิกลักษณะนี้เลย ธรรมดามันอยู่แบบนี้ทุกคน มันอยู่จังซี่แหละนะ โอ้ เจ้า เสียดายเด้ทุกคน ฮอยตีนอยู่นะ เป็นผงอยู่นะ อยู่ว่างเป็นผงอยู่ โอ้ เสียดายเด้ทุกคนเอ้ย คือประมาณสามศอกปลายหรือสี่ศอกทุกคนเอ้ย ฮอยนั่นกกสามอ่ะหน่อยหนึ่งทุกคน อ๋อ พลาดก็บ่เป็นหยังทุกคนเอ้ย เฮาก็เฉดสูงขึ้นกว่านี้อีกนะ เพราะว่าหมูใหญ่ทุกคน มันก็แบบ มันถืกแล้วมันยันปึดสงสัยนะทุกคน มัน มันเต้นไวกว่าหมูน้อยเนี่ยนะ โอ้ย เสียดายเด้อทุกคนเอ้ย มันเก่งแฮงนะหมูนะทุกคน แบบว่ามัน มันลึงแห้วแล้วนะ ลึงกับดักเลย โอ้ย สารคสันพรานบุญหมานอีกแล้วมื้อนี้ทุกคนเอ้ย ที่หมูใหญ่ถือมันดันมันบ่บ่อยู่นะทุกคน เฮาก็ห่างไปเรียบร้อยแล้วก็ เฮามามื้อหน้าเฮาจังสิเอาไม้สักไผ่เออเอาตัดเอาไม้ไผ่เหี้ยน้อยมาใส่ทุกคนไม้เหี้ยนะ เอามาใส่สายมัน มื้อนี้เฮาก็บ่ได้เตรียมมาปลาครึ่งทางห่างไว้แล้วทุกคนไป ไปหายามด่างมาอีกทุกคน ลุ้นนำกันว่านี่ยังสี ยังสีด่างทุกคนเลย ไปเบิ่งนำกันนะว่าสิมานหรือบ่มานเหลืออีกด่างหนึ่งทุกคนทันได้ยามนะ ซึ่งมันลงน้อยมันเทื่อมีกระดอก ยามพันมากะ ผาดสองด่างทุกคนเลย เกิดอะไรขึ้นกับพรานบุนวันนี้ทุกท่าน โอ้เสียดายทุกคนเอ้ย ผาดไปสองด่าง สามศอกปลายทุกคนเอ้ย ปาแต่ห้อยตีนให้ค่อยเบิ่ง โอ้เสียดาย หลุดไปแบบงามๆเลยทุกคนเลย กับดักเขามันเตื่อยมัน มันบ่สูงนะทุกคน มันดีดบ่ทัน คันมันก็ คันต่ำก็ว่าแม่นทุกคนเลย เออ กลับมาแต่ยามรอบสุดท้ายทุกคนเลย หรือว่าล่างสุดท้ายนะเออดูน้ำกว่ามือ เฮาก็ ประมาณทุกคนเลย สรุปว่าประมาณนะก็ พลาดไปสองด่างทุกคน เหยียบแต่มัน ยักบ่ทันนะ คันเฮามันต่ำทุกคนถ้าคันสูงคือตัวมันถูกนะ เรียบร้อยพันบุญบามื้อนั้นนะ คันคันคือคันนั้น นะเฮามามื้อหน้า เฮาก็จังสิมาปรับเปลี่ยนใหม่ทุกคนนะ ปรับคันเฮาใหม่อีก ไปบัดนี้เฮาก็สิขึ้นไปแล้วไปหาบ่หำคนบ้านป่าเผากับบ้านนี่เหมือนทุกคนนะ เพราะว่าสิมีเบียกอยู่บ้านนี่นะ ก็ย่างมาไกลพอสมควรทุกคนเลย มากก็สิแหละ ฮอดสิฮอดทางขึ้นเลยทุกคนเลย เป็นฮอด เป็นผู้ขึ้นมาเกือบ เกือบบิดเลยนะ ย่างกับบ่ไกลปานใด สูงเติบ ได้สูงนะก็จะน้อยเกือบบิดผู้นะเฮ็ดบดทุกคน เฮ็ดบดนะกำลังแตกตุ่มทุกคนเลย นะ ตามต่อแล้วทุกคนนะอยู่น้ำต่อเลย หลายอยู่เลย มาหอดได้ด่านเลยทุกคนเลย ก็ขึ้นมาหอดได้ด่าน สิเพิ่นละย่างไปหาทับแถวเพิ่นละทุกคนเลย ไปก็ถ้าบ่หำคนบ้านป่าคันเรามาก่อนก็แม่น พากันหากินข้าวแล้วก็กลับนะทุกคน คันเราบ่ทันมาก็แม่นได้ท่าแล้วก็ พากันหากินข้าวกินน้ำแล้วก็กลับบ้าน ค่ำแล้วทุกคนเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สรุปว่าไปยามกับดักกะบ่มานทุกคนเลย ผิดพลาดไปด่างหนึ่งนะ เหยียบของพรานบุนละ อันนั้นมันบ่ บ่วงหูบ่ทันนะทุกคนบ่วงยักขาบ่ทันนะ ขาหมูป่านะ ประมาณสามศอกปลายทุกคนเลย หกสามนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคน ขอขอบอกขอบใจ ทุกท่านที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็มาติดตามช่องพรานบุน บ้านนา ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากส่ำนี้ทุกคน พบพ้อกับพรานบุนใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สบายดี